สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้สอนฟรีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของครูยุ้ยนะคะครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์สำหรับธุรกิจออนไลน์มาแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาสอนฟรีค่ะนะคะ3เทคนิคขายของดีนะคะ ให้มีลูกศิษย์มาลงเรียนกับคุณนะคะ ใครอยากขายของดีมาทางนี้ได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะที่มาทันไลฟ์สดและย้อนหลังกันด้วยนะคะ วันนี้ไหนใครทำธุรกิจอะไรอยู่นะคะ ขายสินค้าอะไรอยู่นะคะ ขออนุญาตนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ค่ะ อยากรู้เคล็ดลับแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าอยากรู้นะคะ ให้พิมพ์คำว่าอยากรู้นะคะครูยุ้ยคะอยากรู้จังเลยทำยังไงให้มีลูกศิษย์มาลงเรียนทำยังไงดี อยากให้มีขายของปังๆเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างนะคะใครเข้ามานะคะ สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะครูยุ้ยจะยกตัวอย่างธุรกิจของคุณให้ฟังนะคะ จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ครูยุ้ยขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะคะ ใครอยากให้ครูยุ้ยยกตัวอย่างธุรกิจของคุณนะคะ พิมพ์มาได้เลยว่าคุณมาเป็นแนวสายไหนนะคะ เป็นตัวแทนขายสินค้า หรือมาเป็นสายโค้ชครูนะคะ เป็นแบบไหนสามารถพิมพ์มาได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ครูยุ้ยขออนุญาตนะคะ แชร์ไปหน้าโปรไฟล์ตัวเองนิดนึงนะคะ มาค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ ไลฟ์นี้สอนฟรีนะคะ ใครเข้ามาแล้วแล้วก็แชร์ไปนะคะ ขอให้ปังปังออเดอร์ปังปังรวยๆกันนะคะ วิขออนุญาตนิดนึงนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องรับความโชคดีนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้เทคนิคดีๆนี้กลับไปด้วยเนาะ เราจะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้นะคะ เราจะรวยแบบ กระจายไม่รวยแบบกระจุกนะคำนี้เป็นวลีเด็ดของครูนิดหน่อยนะคะ CR ให้เครดิตครูนิดหน่อยนะคะ บอกว่าวันนี้เราอ่ะจะรวยกันแบบกระจาย เราจะไม่รวยกันแบบกระจุก ฉะนั้นยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ 3 เทคนิคนะคะ ที่จะทำยังไงนะคะ ในวันที่เรายังไม่มีลูกศิษย์นะคะ จะทำยังไงในวันที่เรายังไม่มีออเดอร์เข้ามานะคะทำยังไงเอ่ยนะคะ ไลฟ์นี้เป็นการสอนฟรีนะคะ 3 เทคนิคขายดีให้มีลูกศิษย์มาลงเรียนกับคุณนะคะ ขายของให้ปังนะคะ คุยขออนุญาตเช็คนิดนึงนะคะ โอเคพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยนะคะพร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยนะคะที่จะมาแชร์ข้อมูลดีๆให้กับทุกคนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง10นาทีนะคะ เป็นเวลาเที่ยง10นาทีใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็อย่าลืมแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนไปด้วยนะ ให้เพื่อนได้มารับความปังกับคุณไปด้วยนะคะให้เพื่อนมารับความปังกับคุณไปด้วยเนาะ ขออนุญาตนะคะลดดนตรีเบาๆนิดหนึ่งนะคะ ข้อแรกนะคะข้อแรกนะคะ3เทคนิคนะคะในการขายของดีให้มีลูกศิษย์มาลงเรียนใครหาสมุดปากกาได้ก็มาหาสมุดปากกาจดไปเลยนะจดไปเลยได้เลยนะคะข้อแรกค่ะในวันที่คุณออกมาไลฟ์สดนะคะคุณจะต้องมีอารมณ์ร่วมด้วยค่ะอารมณ์ร่วมกับความรู้สึกนะคะใครที่ขายสินค้าอะไรหรือมาเป็นสายโค้ชครูพิมพ์มาให้กับครูยุ้ยหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้ในวันที่เรายังขายของไม่ได้ ในวันที่เรายังขายของไม่ได้สวัสดีค่ะแม่กิ่งสวัสดีค่ะ ในวันที่เรายังขายของไม่ได้นะคะในวันที่เรายังไม่มีลูกศิษย์นะคะตอนที่เรานั่งอยู่หน้ากล้องนะคะตอนที่เรานั่งอยู่หน้ากล้องเรานะคะ จะต้องมีอารมณ์ร่วมความรู้สึกให้ผู้คนได้เห็นว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรนะคะอย่างแม่กิ่งนะคะขายสินค้าแบรนด์ดารานะคะเรานะคะต้องมีอารมณ์ร่วมในการที่เราออกมาไลฟ์สดนะคะสวัสดีค่ะครูมายูสวัสดีค่ะครูมายูคนสวย love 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 นะคะปังๆนะคะไปติดตามครูมายูได้เลยนะคะ ทำไมครูยุ้ยถึงกล้าแนะนำนะคะเราจะรวยกันแบบกระจายเราจะไม่ได้รวยกันแบบกระจุกนะคะลมใต้ปีกเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะไปติดตามครูมายูคนสวยได้เลยนะคะ ทั้งสวยทั้งน่ารักและก็จิตใจที่เมตตานะคะวันนี้เรามาเป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันนะคะ กลับมาที่หัวข้อที่ครูยุ้ยจะมาแชร์3เทคนิคนะคะในวันที่เรายังไม่มีลูกศิษย์นะคะยังไม่มีการขายได้แต่จะทำยังไงให้ก่อเกิดในการขายได้ ข้อแรกนะคะเมื่อเราออก <laughs> คิดถึงเช่นกันนะคะคิดถึงเช่นกันนะคะ เอาไว้ไปเจอครูมายูใหม่นะคะรักรักรักครูมายูนะคะ เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะกลับมานะคะ ข้อแรกนะคะ3เทคนิคนะคะที่จะทำให้เรามีคนมาลงเรียนกับเราหรือขายสินค้าได้นั่นก็คือทุกครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดนะคะให้เรามีอารมณ์ร่วมค่ะ เมื่อเรามั่นใจในหน้าตาของเราแล้วว่าเราสวยเราน่ารักนะคะเราต้องมีอารมณ์ร่วมในการส่งคลื่นทะลุจอไปเลยค่ะว่าเรามีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆนะคะอ่ะอย่างยกตัวอย่างของแม่กิ่งใช่ไหมมีโปรตีนดีๆนะคะกินชงให้ ลูกค้านะคะได้เห็นถึง ความพรีเมียมนะคะให้เห็นถึงความพรีเมียมที่เราส่งต่อนะคะนี่คือข้อแรกนะคะข้อที่2นะคะข้อที่2การขายที่ดีนะคะ การขายที่ดีไม่ใช่ บอกสรรพคุณแต่คือการเป็นที่ปรึกษาค่ะวันนี้ถ้าคุณมัวแต่บอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มีประโยชน์อันนั้นมีประโยชน์อันนี้นะคะไม่ใช่ค่ะการขายที่ดีจงเป็นที่ปรึกษาที่ดีค่ะ ข้ออันนี้คือข้อที่2นะคะข้อแรกคือเรามีอารมณ์ร่วมทุกครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดนะคะมีความ entertain สีหน้าและแววตาข้อที่2นะคะคือการเป็นที่ปรึกษาค่ะ ยกตัวอย่างนะคะใครมีปัญหาบ้างนะคะ อ้วนลงพุงนะคะวันนี้ครูยุ้ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่ทานข้าวไม่ตรงเวลานะคะชอบกินขนมจุกจิกแล้วอ้วนนะคะ ทำให้พุงเราเนี่ยนำหน้าใส่กางเกงแล้วมันยื่นออกไปปัญหาเหล่านี้ แม่ค้าออนไลน์ใส่ชุดไหนก็ไม่เกิดความมั่นใจวันนี้นะคะครูยุ้ยมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่อยากจะ มาช่วยเป็นแรงผลักดันสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทานข้าว ทานข้าวไม่ตรงเวลากินขนมจุกจิก จงเป็นที่ปรึกษาให้กับเขานะคะไม่ใช่สักแต่ขายนะคะเพราะอะไรนะคะเมื่อถ้ามาสักขายว่าอันนี้โปรตีนอันนี้มันกินแล้วมันช่วยลดพุงยุบ บอกได้เลยว่าลูกค้าไม่มาฟังเราหรอกค่ะ ลูกค้าไม่มาฟังเราหรอกค่ะจงเป็นที่ปรึกษา เมื่อใดก็ตามที่คุณเป็นที่ปรึกษาคุณจะทำให้คุณมีคนมาลงเรียนกับคุณทำให้มีลูกค้า มาซื้อสินค้ากับคุณทำไมครูยุ้ยไลฟ์สดใน TikTok 3 วัน มีลูกศิษย์มาเปลี่ยนเบอร์มงคล โดยที่ยังไม่มีใครส่งเบอร์มาสักคนหนึ่งนะคะครูยุ้ยจะมายกตัวอย่างค่ะว่าทำไมในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญทำไมถึงแม้ว่ายังไม่มีใครส่งเบอร์เข้ามาแต่ทำไมเราสามารถปิดการขายได้นั่นก็คือครูยุ้ยยกตัวอย่างว่าอดีตผู้หญิงคนนี้เด็กบ้านนอกที่ไม่เคยคิดอยากจะเปลี่ยนเบอร์มงคล วันหนึ่งเรานะคะมีคนทักมา20คนโดยการสั่งซื้อสินค้าแต่ปิดการขายไม่ได้เราเริ่มมาสงสัยตัวเราเองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราปิดการขายไม่ได้แล้วเราก็เลื่อนฟีดไป จนไปส่งเบอร์เข้าไปว่าอ๋อเบอร์นี้มันเป็นแบบนี้นะจนครูยุ้ยตัดสินใจเองวงเล็บนะคะครูยุ้ยเป็นคนเลือกชีวิตให้กับตัวเองใหม่ว่าเราต้องการเป็นคนใหม่เปลี่ยนความคิด mindset ตัวเองใหม่เหมือนกันค่ะวันนี้ถ้าใครมาทำออนไลน์เราไม่เปลี่ยน mindset เราไม่เปลี่ยนวิธีคิดนะคะมันก็คงเป็นเหมือนเดิมค่ะคิดเดิมๆทำเหมือนเดิมไม่คงไม่ก้าวกระโดดเมื่อใดก็ตามในวันที่เราลงมือทำคนจะเห็นถึงความจริงใจหรืออารมณ์ร่วมที่ครูยุ้ยบอกค่ะว่าในวันที่เรายังเป็นเด็กบ้านนอกอยู่ยังไม่ได้รวยโด่งเด่นดังอะไรมากมายแต่ทำไมถึงมีลูกศิษย์หลั่งไหลมาเปลี่ยนเบอร์มงคลหลั่งไหลมาให้ครูยุ้ยมาทำการ ส่งต่อความรู้สิ่งดีๆเพราะครูยุ้ยนะคะสามารถยกตัวอย่างอารมณ์ของตัวเองได้ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราลองไปสำรวจดูนะคะว่าสินค้าของเราอ่ะคืออะไรแล้วตัวไหนของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างครูยุ้ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องศาสตร์ตัวเลขทุกครั้งที่ออกมาไลฟ์เรามีอารมณ์ขึ้นอเลิศเบิกบานสองนะคะครูยุ้ยให้การเป็นที่ปรึกษาครูยุ้ยถึงสามารถปิดการขายได้ ครูยุ้ยถึงสามารถปิดการขายได้เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อคุณมีอารมณ์ร่วมนะคะแล้วทำตัวเองให้เป็นที่ปรึกษายกตัวอย่างไปเลยค่ะยกตัวอย่างชีวิตของตัวเองยกตัวอย่างเรื่องเล่าสตอรี่เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณมัวแต่ขาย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 ลูกค้าคนไหนนะคะเขาก็เบนหน้าหนีลูกค้าคนไหนก็ถอยหนีแน่นอนค่ะเพราะรู้สึกว่าจู่โจมมากเกินไปเวลาคุณไปห้างนะคะแล้วมีคนมาเซาซีคุณนะคะสอบถามได้นะนู่นนี่นั่นได้นะเราต้องคอยมองระยะห่างๆการบริการที่ดีนะคะถ้าเราจี้มากเกินไปลูกค้าก็รู้สึกอึดอัดเพราะเขายังไม่รู้จักคุณก่อนนะคะว่าคุณคือใครคุณบริการดีแค่ไหนสรรพคุณคุณดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นสังเกตได้เวลาเราไปห้างนะคะเราจะไม่ชอบคนที่มาใกล้มากเกินไปมาเซาซีเรามากเกินไปบางครั้งเราอยากจะเลือกช้อปปิ้งด้วยความสบายสบายถ้าเมื่อเราสนใจเรา take care ลูกค้านะคะค่อยๆเข้าหาดูตามพื้นที่ดูตามเหตุการณ์เพราะฉะนั้นนะคะ trick เล็กๆน้อยๆตรงนี้มันก็ทำให้คุณเกิดไหวพริบปฏิภาณได้เช่นเดียวกันนะคะอย่ามองข้ามนะคะอย่ามองข้ามหลายๆคนมองข้ามค่ะหลายๆคนคิดว่าการที่เราอยู่ๆไปจู่โจมนะคะอยากไปแสดงตัวนะคะทำให้ลูกค้าเกิดความอึดอัดได้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากขายของดีอยากให้มีลูกศิษย์มาลงเรียนกับคุณนะคะทุกครั้งที่คุณออกมาไลฟ์อย่าลืมส่งคลื่น alert เบิกบานถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดีอย่าได้ออกมาหน้ากล้องนะคะงี่เง่าหงุดหงิดนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ยครูขาหนูไลฟ์ 11 โมงค่ะแต่ 11 โมงนั้นคุณอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งออกมาหน้าไลฟ์เพราะอะไรต้องทำให้ตัวเองเป็นมือโปรนะคะในเรื่องของการควบคุมของอารมณ์เพราะลูกค้าสัมผัสของการสื่ออารมณ์หน้ากล้องได้หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือเสน่ห์หน้ากล้องในการออกกล้องนั่นเองนะคะพอคุณมีเสน่ห์หน้ากล้อง ความสวยความปังความมั่นใจคุณก็จะมีอรรถรสของการไลฟ์สดได้ เมื่อมีอรรถรสของการไลฟ์สดแล้วนะคะคำพูดเรื่องเล่า story เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้คนนะคะตรงนี้จะทำให้คุณปิดการขายได้นั่นเองจะทำให้คุณปิดการขายได้นั่นเองนะคะ อ่ะขอบคุณครูมายูด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจนะคะอันสุดท้ายข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายนะคะเทคนิคการขายนะคะ หัวข้อค่ะ หัวข้อนะคะ หัวข้อนะคะ อย่างเช่นนะคะ1357นะคะ1เทคนิค3เทคนิค5เทคนิค7เทคนิคนะคะเพราะสมองของเรานะคะชอบเลขคี่มากกว่าเลขคู่สังเกตได้จะไม่มีเลขคู่2 4 6 8ไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมี1เคล็ดลับ2 3เทคนิคนะคะพวกนี้มันจะเป็น คลื่นของจิตวิทยาของสมองนั่นเองนะคะข้อที่3นะคะคิดถึงค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ครูยุ้ยก็จะมาเนื้อๆนะคะให้ทุกคนได้มาฟังย้อนหลังได้ครูยุ้ยมาสรุปนะคะ3เทคนิคในการขายของดีข้อแรกนะคะทุกครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดนะคะให้เรามีอารมณ์ร่วมอรรถรสของการไลฟ์สดนะคะเมื่อเรามั่นใจโฟกัสที่หน้าของเราเรียบร้อยแล้วว่าเราสวยเรามีเสน่ห์นะคะเราต้องมีอารมณ์ร่วมห้ามตอนที่ออกมาไลฟ์สดอารมณ์เสียไม่เอานะคะอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่โอเคนะคะข้อที่2นะคะการขายที่ดีนะคะในวันที่เรายังไม่มีลูกศิษย์นะคะยังไม่มีคนมาซื้อสินค้าเราทำยังไงจงเป็นที่ปรึกษามากกว่าการขายค่ะในวันที่ครูยุ้ยไลฟ์สดนะคะเพียงแค่3วัน ในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ ไม่เคยมีลูกศิษย์ส่งเบอร์มงคลมาสักคนหนึ่งยังไม่มีลูกศิษย์เบอร์ส่งมาเลยแต่ทำไมครูยุ้ยสามารถปิดการขายได้ครูยุ้ยใช้อารมณ์ร่วมค่ะว่าทำไมเด็กบ้านนอกคนนี้ถึงเกิดการเปลี่ยนนิสัยความคิด mindset ของตัวเองใหม่ เลยให้แนวทางเป็นที่ปรึกษาขณะที่ผู้คนกำลังแอบซุ่มมองเราอยู่เฮ้ยไม่กล้าส่งอ่ะเพราะว่าฉันไม่รู้จักเธอเขาก็เลยยังไม่ได้กล้าส่งเบอร์วันที่2เขาก็เลยทดลองส่งเลขท้ายบัตรประชาชนเข้ามาวันที่3ปิดการขายค่ะเขาโอนเงินมาทันทีค่ะวันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากการส่งเบอร์มงคลนะคะมีเบอร์มงคลเข้ามาทุกวันค่ะแต่ครูยุ้ยยังไม่ทำรีวิว <laughs> จะบอกว่ามีคนโอนเงินมาเรื่องเบอร์มงคลทุกวัน จริงค่ะครูปาล์มยังไม่ได้ส่งผลลัพธ์ให้ครูปาล์มขนลุกอ่ะ <laughs> คือเมื่อวานนี้อยู่กรุงเทพนะคะก็มีเงินเข้ามารัวๆค่ะ <laughs> อุ้ยขนลุกอ่ะขนลุกจริงๆค่ะครูปาล์มคือยังไม่ได้ส่งผลลัพธ์มีขนาดว่าเรานอนหลับไหลนะฝนตกนอนหลับไหล ไปอนุสาวรีย์มาเมื่อกี้นี้มีเงินโอนเข้าทุกวันแล้วคนที่โอนเงินก็คือคนที่ซุ่มดูเรานะคะ2วันเท่านั้นเขาบอกว่าเขาไปส่งเบอร์ที่ไหนก็มีแต่คนบอกว่าให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนแต่ทำไมมาเจอช่องของครูยุ้ยเนี่ยทำไมถึงไม่บอกให้เขาเปลี่ยนเพราะเราทำตัวเองเป็นที่ปรึกษาว่าถ้าเบอร์ดีอยู่แล้วนะคะใช้ประกอบสัมมาอาชีพดีอยู่แล้วก็ใช้ต่อไปแต่ถ้าอยากจะทำออนไลน์เบอร์นี้มันยังไม่เหมาะในออนไลน์นะคะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมครูยุ้ยไม่บังคับให้เขาเปลี่ยนเขาไปส่งเบอร์ที่ไหนทำไมมีแต่คนบอกว่าเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะจำเอาไว้ให้ดีนะคะขนลุกเหมือนกันค่ะ ขนลุกมากขนลุกจริงๆ ขนลุกจริงๆค่ะครูปาขนลุกจริงๆ ซึ่งจงทำตัวเองให้เป็นที่ปรึกษาค่ะจงทำตัวเองให้เป็นที่ปรึกษาเมื่อใดก็ตามที่คุณทำตัวเองให้เป็นที่ปรึกษาคุณจะปิดการขายได้และในวันที่ยังไม่มีลูกศิษย์จงยกตัวอย่างการเล่าเรื่องสตอรี่ให้กับผู้คนได้เห็นเพราะฉะนั้นครูยุ้ยถามทำไมถึงได้เก่งมากขึ้นนะคะมีลูกศิษย์มาถามว่าครูยุ้ย LINE แอดทำยังไงนะคะครูยุ้ยก็เลยทำตัวอย่างคลิปลงไปในหน้าเพจว่า LINE แอดทำแบบนี้จนมีคนแอบซุ่มอยู่นะคะมาดูบอกว่าครูยุ้ยพี่ทำตามคลิปที่ครูยุ้ยสอนอะพี่ติดปัญหาอันนี้อันนี้เฮ้ย เราดีใจว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยเราคิดว่า LINE แอดหรือสิ่งต่างๆเนี่ย มีคนรู้แล้วเพราะฉะนั้นมีอีกหลายร้อยพันคนในวันที่มีคนมาถามเรามันจะทำให้เราเก่งขึ้นเก่งขึ้นครูยุ้ยสนุกในการที่จะเรียนรู้ค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เรายังไม่มีคนมาถามเราว่าเรามีปัญหาอะไรให้เรายกตัวอย่างนามสมมติมาเองค่ะนามสมมติเหตุการณ์สินค้าของคุณว่าคุณเก่งอะไรถ้าคนเจอปัญหาแบบนี้เขาจะแก้ไขปัญหาอะไรและข้อที่3นะคะข้อที่3คือการพาดหัวข้อค่ะพาดหัวข้อนะคะวันนี้นะคะ3เทคนิคในการขายของดีนะคะ1อารมณ์ร่วมเมื่อตอนที่คุณไลฟ์สดข้อที่2จงเป็นที่ปรึกษาข้อที่3คือพาดหัวข้อนะคะสมองของคนเรานะคะ3 1 3 5 7นะคะก็คือเป็นเลขคี่นะคะสมองเราจะเกิดการรู้สึกว่ากระตุ้นเกิดการสั่งซื้อนั่นเองนะคะฉะนั้นลองนำเทคนิคนี้นะคะไปใช้ดูนะคะที่จะ สั่งออเดอร์มาปังๆอย่างแน่นอนอย่าขายอย่างเดียวจง present ความรู้สึกอรรถรสของการไลฟ์สดนะคะแรงสั่นสะเทือนคนจะจับคลื่นพลังงานของคุณได้ถ้าไลฟ์นี้นะคะคนแชร์น้อยนะคะครูยุ้ยอาจจะลบนะคะเมื่อคนให้ฟรี ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจ <laughs> เวลาคนให้ฟรีคนก็มักไม่ค่อยมาสนใจเพราะฉะนั้นอาจเก็บไปเป็นเนื้อหาเอาไว้สอนกับลูกศิษย์ก็เป็นไปได้นะคะบอกได้เลยว่าไลฟ์นี้ถึงเป็นไลฟ์ที่สอนฟรีแต่ก็ทรงคุณค่าถ้าใครเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกลับไปนะคะแล้วไปพัฒนาต่อยอดรับรองว่าคุณมียอดออเดอร์มาปังๆแน่นอนนะคะมียอดออเดอร์มาปังๆแน่นอนนะคะและอย่าลืมไปติดตามนะคะบรมครูผู้ให้ของครูยุ้ยด้วยนะคะครูปาล์มดิจิตอลอาร์ตนะคะเก่งในเรื่องของการทำภาพนะคะครูยุ้ยไปเรียนกับครูปาล์มมานะคะฝากติดตามครูปาล์ม ไปด้วยนะคะใครสนใจอยากจะลงเรียนกับครูปาล์มก็ติดต่อไปที่ LINE แอดของครูปาล์มได้เลยนะคะใครเรียนกับครูปาล์มรับรองว่าคุณจะทำภาพได้พรีเมียมค่ะและจะได้รับเทคนิคดีๆนะคะและก็ครูมายูค่ะครูมายูก็เป็นกัลยาณมิตรนะคะที่น่ารักมากๆไปติดตามครูมายูได้เลยนะคะคนนี้เก่งสุดยอดกันทุกคนเลยนะคะ ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการที่มารับฟังชมทันไลฟ์สดและย้อนหลังในวันนี้ด้วยนะคะครูยุ้ยเพิ่งกลับมาจากการส่งเบอร์มงคลนั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็วันนี้แต่งแนวชุดเท่ๆคูลๆไปนิดนึง <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมมารับชมการติดตามย้อนหลังนะคะ ใครที่อยากฟังเนื้อหาสาระก็เลื่อนฟีดกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ